อาชีพเกษตรกรนะคะ ใช้แค่สมุดเล่มเขียวโฉนดที่ดินบัตรประชาชนก็สามารถออกรถกับเราได้แล้วค่ะ ไฮลักซ์รีโวคันนี้นะคะ ลูกค้าเป็นปี สองพันสิบแปด เครื่อง สองจุดสี่ ค่ะลูกค้า มาพร้อมกับราคาพิเศษ สามแสนห้าหมื่น บาทค่ะ คันนี้นะคะมาพร้อมกับกระจังหน้าสีดำไฟหน้าฮาโลเจนค่ะ คันนี้นะคะมาพร้อมล้อกระทะทั้งสี่เส้นเลยค่ะ ลูกค้าที่ออกรถตอนเดียวกับเรานะคะ เรามีโปรโมชั่นแถมตู้แถมรั้วลูกค้าสามารถเลือกขนาดเองได้เลยค่ะ คันนี้นะคะมาพร้อมกับเบาะหนังนะคะ แล้วก็คอนโซลสีดำจอเดิมๆจากโรงงานเกียร์ห้าสปีดค่ะ คันนี้นะคะเป็นเครื่อง สองจุดสี่ ดีเซลนะคะ ลูกค้ามาพร้อมกับน็อตเดิมอะไรเดิมจากโรงงานนะคะ ลูกค้า และก่อนซื้อเข้านะคะ เรายังมีการตรวจมามากกว่า สองร้อยเจ็ดสิบสี่ จุดค่ะ อาชีพเกษตรกรนะคะใช้แค่สมุดเล่มเขียวโฉนดที่ดินและก็บัตรประชาชนนะคะ ก็สามารถออกรถกับเราได้แล้วค่ะไฮลักซ์รีโวคันนี้นะคะเป็นปี สองพันสิบแปด เครื่อง สองจุดสี่ นะคะ ลูกค้า ราคาพิเศษ สามแสนห้าหมื่น นะคะ ลูกค้า ลูกค้าที่ซื้อกับเราภายในเดือนนี้นะคะ ลูกค้ามีสิทธิ์ลุ้นรับรถเก๋งมาด้าสองมูลค่ามากกว่า สองแสน บาทไปเลยหนึ่งคันค่ะลูกค้า และยังไม่หมดนะคะ ลูกค้าที่ซื้อรถตอนเดียวกับเรา ลูกค้าสามารถใช้โปรซื้อรถตอนเดียวนะคะ แถมตู้ซื้อหรือว่ารั้วได้ค่ะลูกค้า ซื้อรถซื้อความสบายใจต้องนอบออโต้คาร์เท่านั้นนะคะ ลูกค้าที่ไม่สะดวกมาดูรถที่ร้านนะคะ เรามีบริการฝากเซ็นสัญญาถึงที่ส่งรถถึงบ้านนะคะ ลูกค้า